ค่ะ โอ้ยข้าวแห้งเบิด <coughs> เปิดพัดลมใจพี่น้องเลย มาเด้อ กินข้าวกับ ปลาร้าตอนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ยอดกระถินงามๆ กับข้าวคำใหญ่ๆ กับส้มผัก <coughs> ตัวเป็นอีสานเขียวพี่น้อง <coughs> เด้อ กับส้มผักกับมีจ้ะ อืม หมุนอะไรเอ้อ <coughs> แค่นี้เราก็อร่อยค่ะ อืม มะเขือแก่ แม่ค้าอยากขาย ผักเด้อ ส้มผัก ผัดกะเพราหมู ใส่หมูกรอบ บ่ค่อยมากันเนาะ เข้ามาอาหารอีสาน เมื่อกินมื้อแลงอยู่เพิ่น อาหารบ้านเรามันก็อิ่มได้นานเนาะ จำปลาร้า จำปลาแดก ว่าเป็นหยังคือเอิ้นปลาร้า ว่าปลาแดกกะย้านว่าบ่สุภาพพี่น้อง ต้องเข้าใจเด้อค่ะเด้อ เข้าใจกับอันนี้เนาะค่ะเนาะมัน ละเอียดอ่อนเนาะเฮ็ดยาก เฮาเว้าคำบ่ดีก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เลยเว้า ก้ำกึ่งแหน่ ส้มผักจ้ะบ่มีส้มผักเสี้ยนเด้อมีส้มผักกาด แซ่บมาก ผักเกษตร กวางตุ้ง มะเขือ พริกสด ปลาร้าตอน ใส่ละลายใส่แก้ว บางคนเพิ่นก็สิ บ่มักรสอาหารแบบบ้านเฮาเนาะ พริกหน่วย มักไผมักมันเนาะพี่น้อง จ้ำแจ่ว อร่อย กาดกวางตุ้ง ปลูกไว้สวนเนาะ ใส่พริกสดได้นะคะ พริกสดปลูกเองเด้อพี่น้อง อร่อยนะ อืม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ